แต่สมเด็จพระเจ้าก็ทรงมีแต่ท่านไม่ได้ว่านะแต่ท่านก็เคยมีคำคำหนึ่งที่พระอาจารย์ก็แบบพระอาจารย์ชอบคำนี้มาก เวลาที่เราสอนใครแล้วมันไม่ฟังนะ มันก็สมควรแก่กรรมที่ตนได้กระทำแล้วมิใช่หรือ <laughs> อย่างนี้เข้าใจไหมเป็นคำพูดที่พระองค์ท่านทรงพูดกับ พระองคุลิมาน ตอนที่พระองคุลิมานท่านโดนก็หินปาบ้างโดนธนูยิงบ้างอะไรบ้าง ท่านก็มาร้องไห้ต่อหน้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าหม่อมฉันก็บวชเข้ามาแล้วนี่ ทำไมหม่อมฉันยังต้องได้รับวิบากนี้อยู่ยังต้องโดนเหตุการณ์นี้อยู่ที่โดนชาวบ้านไล่อยู่ พระองค์ท่านก็ทรงบอกว่าดูก่อนเอ๋ย องคุลิมาน แต่เก่าก่อนท่านก็มีกรรมมีวิบาก ที่ท่านได้กระทำไว้ท่านต้องยอมรับผลแห่งกรรม มันก็สมควรแก่กรรมที่ตนได้กระทำแล้วมิใช่หรือ นั่นไง พอท่านโอ้ท่านก็แบบตาสว่างนะ แต่ท่านยังไม่รู้ธรรมนะลูก ท่านก็เดินไปบิณฑบาตใหม่ ท่านก็ยอมก็หินมาปาก โดนด่าน้ำสาดไล่ ท่านโดน แต่ท่านก็เดินด้วยความสำรวมและให้อภัยนะจิตที่มีคิดให้อภัย องคุลิมา ในระหว่างนั้น ผู้หญิงเนี่ยเห็นท่านท้องอ่ะลูกท้องท้องแก่กำลังจะคลอดน่ะเห็นพระองคุลิมานองคุลิมานมาพระองคุลิมานมาตกใจคลอดจะคลอดลูกแล้วคลอดไม่ออก โอ้ยคลอดลูกไม่ออกบอกคลอดไม่ออก ทำยังไงอ่ะพระองคุลิมานก็จะทำยังไงดีเนี่ย เป็นเพราะเราแท้ๆว่างั้น เดี๋ยวจะตายทั้งกลมทั้งแม่ทั้งลูก ทำยังไงดีวะว่างั้น ก็เลย ไปหาเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปกราบบังคมทูลเสร็จปุ๊บก็รีบมาพระเจ้าบอกถามพระเจ้าว่าเหตุการณ์นี้จะทำเช่นไรจะแก้เช่นไรพระเจ้าข้า ถ้าอย่างนั้น ให้เธอบอกบอกคำนี้ว่างั้น ยะโตหังภิกขินีอริยายะชาติยาชาโต นาพิชานามิสันจินจะปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสเจนะโสติติโหติโหตุโสติคภัสสะ คำแปลมันก็บอกชัดๆบอกว่า ดูก่อนน้องหญิงเอ๋ย อันว่าเรานั้นเป็นผู้ละแล้ว อ่าเป็นผู้เป็นผู้ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พอเชื่อไหมว่า ท่านพูดคำนี้ปุ๊บเนี่ย ท่านก็ท้วงพระพุทธเจ้า ท้วงว่าดูข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เอ๊ะถ้าเราถ้าเราพูดคำนี้ถือว่าไม่เป็นการโกหกหรือพระพุทธเจ้าข้า พระเจ้าเออใช่ถูกต้องงั้นให้เธอพูดคำใหม่ ว่าเรานั้นก็เลยเป็นคำที่ว่าเมื่อกี้นี่เออถ้า ถ้า ให้พูดคำว่า ดูก่อนน้องหญิง อันว่าเรานั้นเป็นผู้ละแล้ว จากการฆ่าตัดสัตว์ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือกระทำผู้สัตว์ผู้มีลมปราณให้หมดสิ้นไป ด้วยคำสัตย์คำจริงนี้ขอให้เธอและ และลูกในครรภ์ของเธอน่ะจงปลอดภัย แค่นั้นเองเชื่อไหมว่าด้วยอานุภาพตรงนี้เนาะ เขาบอกผู้หญิงคนนั้นคลอดลูกมาเหมือนน้ำไหลออกมา คือมันมีเตียงอะนะมันเป็นเตียงอะเตียงไม้อะ มันมีเรื่องอัศจรรย์กว่านั้นอีกก็คือว่าเราจากหลังจากผู้หญิงคนนี้คลอดมาปุ๊บชาวบ้านก็เริ่ม ว่าพระพระองคุลิมารนี่ท่านมีมหิทธานุภาพนี่หว่าอะไรเงี้ย เขาก็เริ่มไม่เกลียดท่านเพราะเหตุการณ์นี้ แล้วคราวนี้มันก็มีเหตุการณ์ที่ว่าแพะวัวควายช้างม้า อะไรก็ตาม อยากจะคลอดง่ายต้องมานอนบนเตียงนี้ จนสุดท้ายจนชาวบ้านน่ะนะเอาน้ำเนี่ยไปลาด ลาดไอ้ตั่งไอ้ตั่งไอ้เตียงเนี่ย นะพอน้ำนี่ลาดตั่งนี้ออกมาปุ๊บน้ำรองน้ำที่ออกจากตั่งเนี่ยเอาไปให้คนกินคนคลอดบุตรที่ไหนในบ้านไหนก็ตามจนเป็นของศักดิ์สิทธิ์ คลอดลูกง่าย หมาแมวช้างม้าวัวควายก็ต้องใช้ตั่งนี้ ก็เลยนึกถึงพระองคุลีมารว่าท่านเป็นพระ ที่ สุดท้ายท่านก็กลายเป็นพระอรหันต์นะเป็นพระอรหันต์ ด้วยที่ท่าน ว่าคาถาบทนี้ เลยสำเร็จเป็นพระอรหันต์ตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลยเนี่ย ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออ ก็สมควรแก่กรรมที่ตนได้กระทำแล้ว ขนาดเป็นพระอรหันต์ยังโดนนะ ท่านก็ยังโดนบ้างแต่ก็หลังจากนั้นปุ๊บก็คนก็เริ่มรู้ก็กลัว ไม่กล้าไปทำท่านอยู่เหมือนกัน นะก็เลยเล่าให้ฟังเรื่องอุเบกขา